เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ MU49 ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ลากเครื่องอัดฟางCICORIA นะครับ เป็นเครื่องอัดฟางจากเกาหลีนะครับ SWB 13 ST นะครับ ก็ก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ครับหลักการก็คล้ายๆกันนะครับ แต่พวกเฟืองอะไรนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวจานเบรกอยู่ฝั่งนู้น ก็มาดูกระสวยกันครับ โอ้ เป็นปลายแต่งนะครับกระสวย ล้อ3ล้อนะครับ CICORIA นะครับ ราคา 250,000 เครื่องนำเข้านะครับ เข้าจากเกาหลี ราคาก็เปะไว้
อันนี้เซฟตี้ได้เก่ง มันเป็นได้
การต่อพ่วงยอยโรตารี่ ยอยกากบาทใหญ่ต่อมาอีกทีครับ
เอาค่ามา
ครับ CICORIA ครับ CICORIA น่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะครับ CICORIA ก้อนนี้ก็ ประมาณ 1 ศอก ประมาณกี่เซนไม่รู้นะครับ <laughs> ครับโอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ